สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ พุทธศักราช 2566 แก่หน่วยงานต่างๆที่ถวายงานเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรเป็นตราอักษรพระนามสรเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรที่ด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีตราอักษรพระนามสรและข้อความพระราชทานพร3ภาษาทั้งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสและภาษาไทยพร้อมทั้งทรงลงพระนาม ด้านล่างมีข้อความว่า Her Royal Highness Princess สิริวัณณวรีนารีรัตน์ ส่วนทางด้านขวาของบัตรพระราชทานพรมีพระรูปจำนวน3พระรูปได้แก่พระรูปที่ทรงฉายกับม้าทรงนอกจากนี้มีพระรูปที่ทรงฉายกับสุนัขทรงเลี้ยงและพระรูปในชุดราตรีสีน้ำตาลทอง